ทางเจ้าหน้าที่ว่ายังไงทนายจะว่ายังไงหนิงว่าเอาตามความเหมาะสมที่มันควรจะเป็นดีกว่า
ตัวอย่าง อ่ะเริ่มเลย นี่1 2 3 4 5คนผอมนะ
จากนั้นก็มีการเอาหลักฐานที่เตรียมมา ไปแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนสน.
จะยืดตัวแบบนี้อ่ะมันจะทำได
ปทุมวันนะครับ
้
ก็อยู่ในระหว่างการให้ข้อมูลเบื้องต้นกันอยู่ครับ
โห
คุณผู้ชมเมื่อวานนี้จำได้ไหมคะเราบอกว่ามีเหตุการณ์น่า
คนผอม มาตีแบดด้วยกันค่ะ
คือสลดมากที่คุณพ่อเนี่ยยานพาหนะของคุณพ่อคือมอเตอร์ไซค์แล้วคุณพ่อเนี่ยต้องพาลูกเล็กๆ 11 เดือนไปเนอร์เซอรี่สิ่งที่คุณพ่อทำก็คือเอาเป้อุ้มเด็กค่ะ
มาเร็วเร็วเร็วมาตีแบด มาเล่นบอสกัน ค่ะ เฮ้ยต้องมาเล่นบ้านอีกแล้วเหรอเนี่ย
สะพายแล้วเอาน้องไว้ข้างหน้าจากนั้นคุณพ่อก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปคุณพ่อยืนยันว่าขี่ด้วยความระมัดระวัง
เล่นบอส
ปรากฏว่าคุณพ่อบอกมีรถวิ่งมาจากตรงข้ามพยายามจะหักหลบคันหน้าหักหลบุไม่ทันชนคุณพ่อ
แล้วแก เฮ้ย บอสน่ะมันสน ก แล้วก็มันน่าเล่นด้วยนะ
น้องเสียชีวิต วันนี้มีวงจรปิดออกมานะคะคุณผู้ชมเป็นวงจรปิดในช่วงเวลาเกิดเหตุ
อ่ะ เดี๋ยวให้ เอเลี่ยนโยนนะ ได้เลยจ้า อาตา
คุณผู้ชมเห็นไหมคะ
เฮ้ยลูกบอลมันอยู่บนต้นไม้ได้ไงเนี่ยเฮ้ยของมันขึ้นทำไมมันไม่ได้เนี่ยมันก็เลยขึ้นไปไง
คู่กรณีเนี่ยวิ่งสวนเลนกลับมาพยายามจะหลบกระบะคันหน้า ดูตรงนี้อีกทีนะคะ
เอเลี่ยนผอมได้เลยครับ นี่ดื่มเลยสกอตคิดซุปไก่
คือคุณพ่อเนี่ยมาจอดตรงนี้เพราะอะไรกำลังจะรอเลี้ยวเข้าซอยแต่มันชะลอชะลออยู่อันนี้เห็น
อ้าวไปไหนแล้วอ่ะ อ๋อ
ไหมคะวิ่งสวนมาเลนของคุณพ่อชัดเจน
ไปไง อาปากกว้างเลย
รถล้มคุณพ่อปฏิวัติอายุ 27เจ็บ
คนอ้วน
นอนนิ่งอยู่กับพื้นคือนิ่งไปเลยนะคะหลังจากตรงนี้เนี่ยพลเมืองดีต้องช่วยเข้าไปคุณพ่อตอนนั้นไม่รู้สึกตัวพลเมืองดีเข้าไปปรากฏว่าในเป้อุ้มที่คุณพ่อสะพายอยู่กับหน้าอกเนี่ย
นี่เอา นะ เอากระต่ายทำไมไม่รับมาไปเลย ทำไมมันหนักอ่ะ
น้องเก่งอายุ11 เดือน
นี่กระต่ายบอกให้เร็วๆไง
ล้มไปด้วยนะคะแล้วก็หัวของน้องเก่งกระแทกกับพื้นน้องเสียชีวิตค่ะ
มันไม่ได้อ่ะ นี่ไม่คิดว่าจะทำแบบนี้เลยไปแล้วอ้าวเดี๋ยวก่อนนะ
คุณพ่อพอรู้ตัวขึ้นมาลุกขึ้นมานั่งร้องไห้กอดร่างลูก เป็นร่างไร้วิญญาณของลูกแล้วนะคะ
เดี๋ยวก่อนนะไม่ต้องมาพูดมากแล้วเราจะอยู่ตรงนั้นทำไมอ่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่หน้าหมู่บ้านสุขเจริญ 2ถนนคู่สร้างประชาอุทิศที่พระสมุทรเจดีย์สมุทรปราการค่ะ
พูดให้มันได้ยินไง เอาไม้ขีดก็พอแล้วนี่ไง อาจารย์โอ้โหสอยได้ดีเนาะ เอ้ยไปสอยรังผึ้งเฉยอ้า
ล่าสุดวันนี้คุณพ่อปฏิวัติพร้อมกับคุณแม่ของน้องแล้วก็ครอบครัวนำร่างน้องเก่งใส่หีบศพมาทำพิธีเชิญวิญญาณที่จุดเกิดเหตุนิมนต์พระสองรูปมาทำพิธีเรียกน้องให้ขึ้นรถกลับบ้านคุณพ่อคุณแม่
ย เจ้ ย คนพร้อ ม มา เล่น กันยืดตัวกันดีกว่ามา เราจะเอากี่รอบอะเอา 1,000 ล้านรอบเลยเหรอเอ้ยไม่เอา
จากนั้นเดินทางไปที่วัดคู่สร้างบำเพ็ญกุศลค่ะจะสวดศพ3 คืนแล้วก็ฌาปนกิจวันพฤหัสนี้นะคะ
เอา 2รอบเอา 5 รอบแล้วกันอะ
คุณแม่น้องเก่งร้องไห้ตลอดเวลาเลยเพราะว่าน้องเก่งเป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนคนเดียวในครอบครัวส่วนคู่กรณีที่ตอนนั้นก็บาดเจ็บเหมือนกันเบื้องต้นติดต่อมาแล้วนะคะ
เริ่มเลย 1 2 3 4 5 โอ้โหสุดยอดอ่ะ
เห็นว่าเย็นวันนี้ จะมา
<laughs> ลองด
ในงานศพของน้องด้วย
ู คนอ้วน
คือต้องยอมรับจริงๆว่า
มา
มันเกิดจากความประมาทเกิดจากการของจุดกฎจราจรอย่างที่ตรงนี้ชัดเจน
นี่เธอฉันจะมีอะไรบอกให้นะฉันเนี่ยเดี๋ยวจะเอา10 รอบ
วงจรปิดนี้บ่งบอกทุกอย่างเลย
อู้ 10 รอบเลยเหรอ
จะพยายามซิ่งแซงกระบะคันหน้าออกไปอะ แล้วเหมือนกับมองไม่เห็น
เอ้ยอย่าเอ้ยทำไมมันไม่ได้อ่ะเอ้ย
เสียใจด้วยนะคะ
แสดงความเสียใจด้วยครับ
มันไม่ได้อ่ะ
มือของทำชุยครับ
โอ้โหไหนบอกว่าจะเอา10 รอบไง ยอมแพ้แล้วไหม ยอมแพ้แล้ว ว่าฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกโอ้ยมันอ้วนนะ
เรายังตามอยู่ครับ 6-7 อัชราพรคงยศ
ฮ่าฮ่า
โอ้เสิร์ฟเอาเร็วๆครับแล้วได้ครับ
อ้วนเกิน อี
สู้กัน ปัจจุบัน เนี่ยครับน้องบี น้องหญิงครับ
เฮ้ย ใครว่าฉันอ้วนนะจะโดนแน่
น้องบีก็จะชอบเลยนะครับบีจากสาวเล่นแบบนี้ครับ
ฉันไม่ได้อ้วนดูพุงนี่ โอ้โหดูพุงสิ
ตอนนี้อยู่ซันเย่ในลีกตุรกี
อะไรอ่ะ
อยู่ทีมเดียวกับอัชราพรคงยศครับ
เฮ้ยไหม ไม่อ้วน
7 เท่าแล้วนะครับ
ไอ้พวกโง่นี่เนี่ยอะไรวะ
อัชราพรคงยศเสิร์ฟ
คนผอม มา วันนี้น่ะเราเนี่ยจะมาเล่นอ่างกัน
ยกมา ทำชุย โอ้โหติดบล็อกของเราครับน่าจะโดนมือหัตถยาครับ
เฮ้ยอุ้ย คุณแม่นกเล็กเตรียมอ่างแล้วเฮ้ยนั่งดีกว่า
หนึ่งพิษทำชุยดูอีกครั้งครับ
โอ้โห เราตัวผอมเนาะ
เนี่ยโดนมือหัตถยาครับแล้วก็ตกหลังบล็อก
ถ้าตัวอ้วนเนี่ยน้ำเนี่ยกระเด็นไปหมดโอ้ย
เขาขยับหนีไปอีกครั้งหนึ่ง
คนอ้วน
หัตถยาเสิร์ฟเข้าน้องเตย เดี๋ยวจะเก็บไป
เอ้า แม่เตรียมน้ำเสร็จแล้วเอ้ย
นานพอสมควรครับ ตัดถึง2-3 ครั้งเลยครับ ยกมาดีแล้วมาแล้ว
นี่เราอ้วนขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
โอ้โหกลับมาโดนบล็อกได้ครับ
มาแล้วเพื่อ
เดี๋ยวดูว่ามือใครครับ
วันนี้มาเล่นสระน้ำอ่างเฮ้ย
ทำชุยหรือเปล่าครับ
จิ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 
โอ้ไม่ใช่ครับ
เอ้ย
หมายเลข15ครับ
อะไรอะอะไรอะ
เหวียนจี้จินครับ
น้ำตกถัง
เหวียนจี้จิน
แบบจิตสุดท้าย
สูง 181 เซนติเมตรนะครับครับ
<laughs> อย่าขำสิ
โอ้เขาขยับหนีเป็น 9-7
มันไม่ดีนะครับ ตกถังแบบนี้ใครจะไปเล่นได้เล่าปะโถ
ยามันเสิร์ฟครับ
เฮ้ย
ไม่ดีครับบอลแรก
เปียกตัวทั้งแบบเนี้ยจะทำได้ไงเล่า
ต้องแก้ไข ไอคอนทีประคองครับโอกาสเป็นของเขาครับ
ปริงสนุกไหมคะทุกคนหนังสั้นหรรษาตอนอ้วน
ทำช่วยเยอะ
vs ผอมก่อนจะจบคลิปพวกเรามีคำถามด้วยนะคะก็คือ
เราไหลหลังเหมือนกันครับหัตถยาบุญสุข ไม่เต็มมือครับ
พวงหนึ่งวิทย์
ไม่โดนบล็อกด้วยนะครับ
ตรงนั้นได้กี่รอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะบ๊ายบาย
ดูจังหวะขึ้น